Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
นะครับทบทวนกัน ไปดู การเปลี่ยนสีกันก่อนนะการเปลี่ยนสีพื้นสไลด์วิธีที่1ไปที่เมนู แล้วก็ไปเลือกที่รูปแบบนั่นก็คือไปที่เมนูรูปแบบนะครับจากนั้นก็ไปที่คำว่า พื้นหลังนั่นเองนะครับไปที่เมนูรูปแบบแล้วไปที่พื้นหลัง นี่ ในลักษณะแบบนี้นะครับรูปแบบและพื้นหลัง ก็จะปรากฏในส่วนของนี่ครับ กรอบ คำสั่งของพื้นหลังขึ้นมานะครับ เห็นไหมจะปรากฏหน้าต่างหรือกรอบคำสั่งในการเลือกจัดการกับพื้นหลังในการจัดการกับพื้นหลังนั้นมีอยู่ด้วยกัน2แบบหรือ2วิธี นะครับ2แบบหรือ2วิธีวิธีที่1คือ สีเพิ่มเติมและ2ดีมากครับเติมลักษณะพิเศษนั่นเองเราไปดูแบบที่1กันก่อนนะครับ แบบที่1เป็นสีเพิ่มเติมก็ไปคลิกเลือกที่สีเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่นักเรียนคลิกเข้าไปเรียบร้อยเนี่ย ก็ไปเลือกเลยนักเรียนอยากได้แบบใดนะครับเข้าไปเลือกได้เลยจากนั้นคลิกที่ตกลงนะครับเป็นการเลือกสีแบบมาตรฐาน ต่อไปครับก็เป็นในส่วนของกำหนดเองนะเป็นการเลือกสีที่เรากำหนดเองมีเป็นร้อยๆสีเช่นเดียวกันนะครับก็เข้าไปเลือกนักเรียนก็ไปเลือกกำหนดนะขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยเข้าไปเลือกนะครับจากนั้นก็ไป คลิกที่ ตกลงนั่นเองนะครับ หลังจากคลิกที่ตกลงเรียบร้อยเขาก็จะขึ้นอีกกรอบหนึ่งขึ้นมาครับ นี่เป็นกรอบแบบนี้ครับนักเรียนจะนำไปใช้กับทั้งหมดหรือเปล่านะครับหรือจะใช้แค่สไลด์ที่เราเลือกนักเรียนก็เลือกได้ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าคลิกที่ใช้กับทั้งหมดเป็นการใช้พื้นหลังที่เลือกทุกสไลด์แต่ถ้าไปคลิกที่นำไปใช้ก็จะเป็นการใช้พื้นหลังที่เราเลือกเท่านั้น นะครับในลักษณะแบบนี้ก็จะได้นี่ พื้นหลังแบบใช้สีที่เราเลือกเรียบร้อยนะ ต่อไป แบบที่2เติมลักษณะพิเศษนะครับคลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปคลิกเข้าไปเรียบร้อยไปดูลำดับแรกก็คือไล่ระดับสีกันก่อนนักเรียนสามารถเข้าไปเลือกครับสีเดียว2สีสีที่กำหนดไว้นะครับเป็นแนวไหนลักษณะแรงเงานะครับแนวตั้งแนวนอนทะแยงมุมทะแยงมุมขึ้นทะแยงมุมลงจากมุมจากชื่อเรื่อง เห็นไหมสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวนักเรียนได้ลองไปฝึกปฏิบัติกันนะแล้วก็คลิกตกลงสีที่เราใช้เนี่ยบางครั้งเราต้องดูให้ดีนะครับอย่าให้เป็นสีที่มันกลืนกันต้องเป็นสีที่มันตัดกันมันถึงจะสวยนะในลักษณะแบบนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความเนี่ยมันก็ไม่ไปบังข้อความด้วยเห็นไหมครับ ไปพิมพ์ข้อความเนี่ยข้อความก็ยังเด่นอยู่ไม่ใช่ว่าเลือก background สีแดง นะแล้วตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยโอ้โหแสบตานะครับไม่ได้ห้าม ต้อง ดูถึงองค์ประกอบของสีกันด้วยนะครับต่อไปก็ในส่วนของพื้นผิว นะ เห็นไหมที่คุณครูเลือกจะเป็นในส่วนของหยดน้ำพื้นผิวก็คลิกตกลงเมื่อกำหนดเรียบร้อยคุณครูกำหนดไปที่ ชื่อพื้นผิวหยดน้ำ เห็นไหมได้แล้วเรียบร้อยเหมือนเป็นหยดน้ำหยดอยู่นะครับกระจายเต็มเลย นะต่อไปครับ ลวดลาย นี่ลวดลาย โอ้เยอะแยะมากมายนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัด นี่ครับเป็นลวดลาย มีอีกไหม หมดแล้วนะครับต่อไปเป็นในส่วนของ นี่ครับ ตกแต่งสไลด์ด้วยแม่แบบการออกแบบนะครับหรือ apply design template นะครับApply design template ก็คือการเลือกแม่แบบของการออกแบบ template ก็คือแม่แบบเป็นแม่แบบที่คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาไว้แล้วนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหารูปภาพไปตกแต่งเพิ่มเติมไม่ต้องนะครับเขาก็จะกำหนดมาให้ทั้งรูปแบบของพื้นหลังและรูปแบบของตัวสีตัวอักษรนะครับวิธีการใช้งานก็คือ 1 ไปคลิกที่ปุ่มเมนูรูปแบบจากนั้นไปเลือกที่ออกแบบภาพนิ่งนะครับ ก็จะปรากฏแม่แบบของการออกแบบในโหมดของการออกแบบภาพนิ่งที่ทางด้านขวา เห็นไหมครับสีสันสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะหลังจากนั้นเมื่อปรากฏขึ้นมาแล้วครับทำอย่างไรเอ่ยเราไปคลิกเลือกเลยลูกไปคลิกเลือก นี่ครับ เลือกรูปแบบที่ต้องการ โดยทำการคลิกไปที่รูปแบบนั้นก็จะทำการเปลี่ยนทุกสไลด์โดยอัตโนมัติเป็นการใช้งานทุกสไลด์นะลูกเราเลือกเฉพาะสไลด์ใดสไลด์หนึ่งไม่ได้ นะครับนี่ก็จะได้เรียบร้อยนะครับอ่ะ ไปฝึกสร้างชิ้นงานกันดีกว่าเปิดเครื่องเลยครับ ระหว่างที่คุณครูทบทวนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนักเรียนน่าจะหา เนื้อหัวเรื่องหัวข้อที่จะทำสไลด์นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีหัวข้อนะครับเพราะว่าคุณครูจะสาธิตไปพร้อมกับนักเรียนนะครับ หัวข้อของคุณครูก็คือในส่วนของเรื่องของไวรัสนั่นเอง นะคุณครูจะมาสร้างสไลด์แนะนำเกี่ยวกับ เรื่องของไวรัส ดื่มน้ำจะหมดขวดและพูดเยอะเกินวันนี้ นะ พร้อมหรือยังเอ่ย เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ คุณครูก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไวรัส คอมพิวเตอร์นะครับ คุณครูก็นำมาจากในหนังสือคิดซูมนะครับเป็นสื่อเสริมการเรียนรู้ ไอทีและเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ คุณครูได้สไลด์เปล่าแล้ว1สไลด์นะครับ ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มที่เลยครับเวลาเหลือประมาณ20นาทีนะครับสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาลูก แล้วเดี๋ยวคุณครูเดินดูถ้าใคร สวยนะคุณครูอาจจะให้มา present ถ้าใครเสร็จเรียบร้อยแต่คุณครูเชื่อว่าไม่น่าจะเสร็จนะเพราะว่า เวลาประมาณ20นาทีเนี่ยมันน้อยไปนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับคุณครูจะเพิ่ม สไลด์ขึ้นมาก่อน นะครับ ให้นักเรียนเพิ่มเผื่อๆไว้ได้นะครับไม่เป็นไรนะเพิ่มเผื่อๆไว้นิดนึงเราจะมาใช้วิธีที่คุณครูได้แนะนำไปทั้งหมดนะครับหลังจากเพิ่มสไลด์เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูก็จะใช้ในส่วนของนี่ครับ เป็น Word Art นะครับหรืออักษรศิลป์นั่นเองนะครับหรืออักษรศิลป์นะ เอาเลือกมา1ข้อ1แบบนะครับเอาสวยๆหน่อย ดูแล้วน่าสนใจ ไวรัสนะครับ นี่ ไวรัสไวร้าย .com ขึ้นมาได้เรียบร้อยนะครับนี่ เห็นไหมครับ คุณครูจะลบ ตัวยึดออกก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับไวรัสไวร้ายเพิ่มอีกนิดนึง นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่เราสามารถใส่เพิ่มเข้าไปสร้างลูกเล่นเหมือนกับเป็นการสร้างลูกเล่นให้กับสไลด์ได้นะ เข้าไปขยับขยายดูซิให้มันสวยงาม มีรูปไหมถ้ามีรูปแทรกเข้ามาได้ครับแทรกรูปภาพจากแฟ้มนะครับ คุณครูนำภาพเกี่ยวกับไวรัสขึ้นมานะครับ นี่นะเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนะครับเห็นไหมเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ นักเรียนต้องดูองค์ประกอบด้วยนะครับดูองค์ประกอบด้วยนิดนึง นะ ให้มันดู ดีๆนะครับ หรืออาจจะใส่พื้นหลังไปนิดนึงครับ เติมลักษณะพิเศษใส่ลวดลายลงไปพื้นผิวเอาพื้นผิวดีกว่าครับ ส่วนนำไปใช้เห็นไหม เริ่มดูดีแล้วเริ่มดูดีแล้วอ้าวทำไมเป็นสไลด์ที่8เลื่อนขึ้นมาได้ นะครับเป็นหัวข้อคุณครูได้หัวข้อแล้ว นะครับ ไวรัส virus.com นะครับ ในส่วนของการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับนักเรียนค่อยไปฝึกในภาคเรียนที่2นะคุณครูจะยังไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการใส่เอฟเฟกต์นะครับ เราอาจจะหมุนนิดนึงก็ได้ให้สวยงามนะครับ หมุนไปให้มันแบบดูดีๆนะครับดูเท่าๆกัน นี่นะครับได้เรียบร้อยมาสไลด์ที่2นะครับ ไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับคือ เอาคร่าวๆนะครับ นี่เห็นไหมเป็นการใส่ข้อความลงไปในตัวยึดนะครับ เห็นไหมเราสามารถที่จะเพิ่ม ตัวหนังสือขึ้นมาได้นะครับ นักเรียนไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันขึ้นแบบนี้เป็นหยักๆแบบนี้ขึ้นมานะครับบางครั้งแล้วเนี่ย มันไม่มีในพจนานุกรมนะครับก็เลยขึ้นแบบนี้ ไวรัสคอมพิวเตอร์ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับ นี่เอาแค่นี้พอนะครับไวรัสคอมพิวเตอร์คือ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ชนิดหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการสำเนาตัวเองเข้าไปติดอยู่ในระบบของคอมพิวเตอร์ได้ ทีนี้เรามาตกแต่งกันนะครับเรามาตกแต่งกันดูซิคุณครูจะใส่กรอบ ของตัวยึดนิดนึงการตกแต่งนะครับนี่ไปที่สีและเส้นไหมครับ ใส่สีเข้าไปสีอ่อนๆนะครับ ใส่เส้นเพิ่มเติม หนานิดนึงเห็นไหมได้แล้ว สีสันสวยงาม อันนี้ ใช้สี นี่ ไม่มีเส้นดูซินี่นะครับ ได้เรียบร้อยนี่มันก็เหมือนกับเป็นการที่เราสร้างสไลด์ขึ้นมา ใช้งานได้และ1สไลด์นะครับ แทรกรูปภาพเข้าไปไหนดูซิมีภาพไหมนี่ภาพเยอะนะครับ ภาพนี้นะครับเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนี่ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นิดนึง เห็นไหม เข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปเห็นไหมครับ นี่ได้เรียบร้อยเห็นไหมเหมือนสไลด์ที่คุณครูสอนนักเรียนนั่นแหละทั่วๆไปนะครับใส่สีนิดนึง ใส่สีนิดนึง นี่ เห็นไหมครับใส่สีเพิ่มเติมได้ นี่ เรียบร้อย นะครับ ได้แล้วเนี่ย ทำสไลด์มาสอนนักเรียนได้แล้ว